นี่ไม่เกี่ยวเอาคันขึ้นก่อนครับ
ตกข้างตรงนี้ก็ได้ไง
พี่แจ๊ พี่แจ๊
เอาเสียตรง ถ้ารองเท้าเสียตรง โอ้โหโคตรลื่นเลยตรงนั้น เอาแล้วเว้ย เอาเข้าเหมือนกันครับเข้าเหมือนกัน
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาไว้เข้าเหมือนกันเว้ย
ถอดลอกแล้วถอดลอกถอดมาแล้ว
เอาเอาเอาจัดไปจัดไป
ถอดลอกมาเดี๋ยวจับคันให้เอามา
ไม่อย่าช่วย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 
ห้ามช่วยด้วยช่วยด้วย
อย่าช่วยช่วยไม่ได้
แล้วมันถอดถอดถอดย่างถอดแล้ว
ถอดแล้วถอดเลยฮะ
เฮ้ยนู้นต้องถอดแบบนู้นเลยพี่แจ้ดู
เฮ้ยถอดมือเลยเหรอ
เออ
ถอดลอกมาเลย ไม่ถอดลอกมาเลย
ใช่เหรอเอางี้เลยเหรอ
แจ้เหยียบคันไว้แจ้แจ้เหยียบคันไว้ เหยียบคันไว้ เหยียบคันไว้
ถอดลอกมาเลยเอา
สายบายพี่
โอ้ตายแล้วไอ้ถอดก็ไม่ได้จับด้ามนี่ถอดทั้งคันเลยเหรอ โผล่ไหมวะเนี่ย
โอ้โหทำไมของเขาลื่นจังวะ
หมุนหมุนไม่เข้าเลย
ไม่ใช่แจ้มันยืนอยู่ข้างลอกมันต้องมายืนอยู่ตูดตูดคันเนี่ยต้องมายืนอยู่ตูดคันเออแล้วเหยียบคันไว้บิ๊กปล่อยไปช่วย
เหยียบเหยียบ
เออแล้วเรานั่งลง นั่นแหละ
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว เร็ว พี่เขามือใหม่นะพี่
เฮ้ยถ้าถ้าได้
เรามันบิ๊ก
เสมอ
ไอ้ตัดสี
ไม่ใครขึ้นก่อน
ดู
จ้า
ลองไตเลยดูไตผมมันเด็ก โดนไตใหญ่นะโดนไตใหญ่ด้วย พี่ดูมันยังไม่เข้าเลย
ไม่ใส่คันแล้วเอาเข้าเลยไม่ต้องแล้ว
มาแล้วแจ้
อ่าวิธีเตรียม พิธีบอกข้อวิ่งเลยได้ไหม
ฮะ วิ่งก่อนเลยเหรอจะดีเหรอ
ดูไซส์วิ่งดิ เฮ้ยลูกปืนไม่ดีอะ ดูเลยพี่
แต่ว่านั่นตัวใหญ่เนอะ
แจ้เรายังเอาปลาไม่ขึ้นเลยอ่ะ
เหลือท่าอะไรแต่ตะแคงเหลือแต่ตะแคง
เล่นเมื่อยเมื่อยกว่าเดิมด้วย